ได้วัตถุดิบมาอีกแล้วทำอะไรกินดีนี่ ของฟรีของฟรี เห็นใบหม่อนปั๊บเมนูต้มไก่ลอยขึ้นมาในหัวทันที ก็มีใส่เห็ดใส่หน่อไม้ดองนะ แล้วเราก็จะใส่ ใบหม่อนไปทั้งสวนเลย ใบหม่อนรสชาติยังไง ก็บอกไม่ถูกนะ เหมือนมันไม่ได้มีรสชาติอะไรนะ แต่ก็ไม่รู้สิ อร่อยอ่ะ นี่คือน้ำแกงนะ มะนาว ปาริดาชอบ เติมมะนาว ให้มันเปรี้ยวขึ้นไปอีก ลำพังหน่อไม้ดองมันเปรี้ยวไม่พอ แกงเราได้ที่นะ ปาริดาชอบ มีกระดูกเนาะเวลากินไก่อ่ะ ก็จะใส่โครงไก่ไปด้วย กินแต่เนื้อไก่มันไม่อร่อยอ่ะ คิดว่าอย่างนั้นนะ แล้วเราก็จะเติม มะนาว เพื่อความหอมอร่อยยิ่งขึ้น เปรี้ยวยิ่งขึ้น นะ ต้มไก่ร้อนๆเสร็จแล้ว ไปตักข้าว ตักข้าว ข้าวไม่ต้องเยอะมากนะ 2 ทัพพีพอ อุทัยทิพย์ อุทัยทิพย์ มาค่ะเพื่อนทานข้าวกับปาริดานะ ว้า อร่อยมากๆนะ ลองนะ ใบหม่อนเนี่ยมันก็ไม่รู้นะมันมีรสชาติอะไรนะ แต่รู้ว่า ใส่แล้วมันอร่อยขึ้นอ่ะ ฮะ ต้มไก่ฮ้อนๆ ถ้ามีกะเพราก็ใส่ไปด้วยยิ่งแจ่มเนี่ยพี่น้อง ชอบนะกระดูกอ่ะ อันเนี้ย โครงไก่เนี่ย ตูดไก่ ตูดไก่ แซ่บหลาย เออ ก็ว่าพริกอยู่ไส อยากเจอพริกจังๆ มั่ง ปะ หน่อไม้ดองอะ แซ่บจริงๆ จังๆ เลยพี่น้อง ให้ปาลิดาเบรกนิดหนึ่งนะ เบรกลาพี่ลาน้องก่อน แซ่บหลายหลายพี่น้อง แซ่บหลายหลายนะ แล้วก็ใส่โครงไก่ไปซะ ใส่ซุปหมูครึ่งก้อนนะ เออ ไม่มีซุปไก่ก็มีซุปหมูก็ใส่ไปครึ่งก้อน แค่นั้น ผงชูรสไม่ได้ใส่ รสดีไม่ได้ใส่ แต่น้ำมันหอยนิดนึง ใส่น้ำปลา ประมาณนั้น ประมาณนั้น ใส่หน่อไม้ดอง ใส่มะเขือเทศ พอดีมีเห็ดอยู่ก็เลยใส่ลงไปเนาะ ของหวานมันเนี่ยก็เป็นกล้วยน้ำว้า กล้วยน้ำว้า กล้วยสวนป้าอ้วนใกล้ๆ นะ ช่วยกันซื้อหน่อย เจอกันคลิปหน้านะคะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.